โรบินฮูดทำการช่วยแม่นางซินเดอเรลล่าให้หายจากการเป็นใบ้ อ๋อ
เราต้องช่วยแม่นาง
ใช่แล้วฮุด
เราจะเอาปากเราประกบปากแม่นาง
จูบเลยฮุด
เอาลิ้นพันกันห้ารอบ ดึงให้ดังบอกกระเพาะเยี่ยวติดมาด้วย
เดี๋ยวมันตาย โรบินฮูดก็ได้เดินทางมาถึง สวนหลังบ้านเพื่อหวังที่จะมาช่วยซินเดอเรลล่าหายจากการเป็นใบ้
เจอแล้ว
ใคร
เดี๋ยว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  หายแล้วจะหายแล้ว
ยิ้ม
โอ้ย นกกระจอกเทศ
เนี่ย ซินเดอเรลล่า
อะไรนะ
นางเอก
ชิบหายแล้วหุ่นแม่เหมือนนกกระจอกเทศเหลือเกิน นี่เลยอีซิน ตายแล้วสีซินแคร์
นี่ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าน่ารักเหลือเกินอุ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้เราต้องจีบเสียแล้ว
ใช่ต้องจีบต้องจีบ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลไกลสิจะอายไปไหนกัน
แบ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 
ถึงจะแบกไว้ แป๊บ แบกูแล้ววะ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเราลืมบอกท่าน
ทำไมเหรอ
แม่นางเป็นใบ้
แม่นางเป็นใบ้
เออ
แล้วทำยังไงวะ
ไปถามสาวยาคูดูดิ
แม่นาง
ฮะ
เราจะช่วยแม่นางได้ไงวะเนี่ย
จ้าจานจูบมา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 
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะให้เราจูบหม้อแม่นางได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ไม่
ฮะ
จ้าจานไปจูบมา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 
อ๋อจูบปากแม่นางแล้วแม่นางจะได้ฟื้นจากการเป็นใบ้ แม่ดีเป็นแน่แท้จำเราจะต้องช่วยแม่นางเพื่อจะแม่นางจะได้ฟื้นจากการเป็นใบ้แล้วเราจะได้สืบพันธุ์ต่อไป
นี่นี่มึงไม่ได้เล่นลิเกนะเนี่ย
โอเคช่วยแม่นางดีกว่าเว้ย
และแล้วโรบินฮูดก็เริ่มช่วยซินเดอเรลล่า
เราต้องช่วยแม่นาง
ใช่แล้วฮูด
เราจะเอาปากเราประกบปากแม่นาง
จูบเลยฮูด
เอาลิ้นพันกันห้ารอบ ดึงให้ดังบอกกระเพาะเยี่ยวติดมาด้วย
เดี๋ยวมันตาย
ใช่ อ่ะ อะไรวะนะ
แม่นางจะได้ฟื้นจากการเป็นใบ้
ได้ได้ได้
เยอะ จะทำอะไรฮูด
กูจะยิงกันมันนะสิ อุ้ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการขับรถปาดหน้าจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความผิดหวัง
ไม่เกี่ยวกับโรบินฮูดเลย
จริงหรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยว
กับด้วยนะครับเจ้าหน้าที่สิบล้อพวกนี้จับได้ใบขับขี่ยึดแม่งเลย
ทำไม
รถกูวิ่งดีๆพ่อเข้ามาจูบรถกูยับมาเลย
มึงเสือกไปชนมันเองอะ
ต้องเตือนคนทานเหล้าด้วยนะครับผมขอรอขอเตือนไว้นิดนึงว่าระหว่างขับรถอย่าทานเหล้านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะหกเปิดรถเปิดลาหมด
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์ Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย